ลุงพลก็ ไม่รู้ลุงพลไปไหนนะคะ ลุงพล เตรียมสตาร์ทรถแล้วนะคะ ก็ดูดูเนาะ ลุงพลก็ไปแล้วนะคะ ใส่ชุดดำค่ะ ไปกับเน่ง แล้วก็น้าตาย แล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะ ก็ ไปนะคะ ก็ไปดูข้างหลังก่อน
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูซานอเจ้าองค์ภูปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
อืม เสื้อวีออสแบบไม่ต้องซักเลยนะใส่เลยนะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบผม
<laughs>
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
เอาซื้อไว้ก่อน ซักแล้วนะ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ทายก็สิทายอะตกแต่ตีนพุ่นบ่โอ้
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวย น้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
ก็มีหมอหนุ่มแล้วก็เสือพาไป แล้วก็ วีออสนะคะลำตอนนี้ ก็มีแต่ผู้ชายล้วนๆนะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สาธุ ขอพรด้วยนะคะ ขอให้ป้าคำใสโด่งดังทางที่ดีนะคะ ปู่ ขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งมาเทมานะ สาธุ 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 สาธุนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับ ออกมาแล้วตัวหนึ่ง
ให้คือ
แต่เลขอะไรนะ เลขหนึ่ง
คุณมิตราสวัสดีค่ะ
เอาละแม่คำใสก็จ้องแล้วทีนี้ เอาละ
ธูปเปิดทรัพย์นะฮะเรากำลังจุดธูปเปิดทรัพย์อยู่นะครับ
ใครบอกว่าเลขหนึ่งเลขห้าไง
ไม่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแม่คำใส
ออกมาแล้วตัวหนึ่งนะฮะ
เลขห้า
เอามาแล้วตัวหนึ่ง
เห็นแล้วตัวหนึ่งนะฮะ
ตัวนี้ใครจุดตัวนี้อ่ะ
อ่าพี่เสือจุดนะครับพี่เสือจุดนะฮะ
เอาเสือพาไปเนาะ
เฮ้ยออกมาแล้วสองแล้วสองแล้ว
อุ้ย ไหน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 
<laughs> โอ้ <laughs> อะไร
ไหนไหน ไหนไหน
อะไรเหมือนจะตะครุบอะไรนี่โอ้โห
อ่าดูเอานะคะอ่าโชคลาภเป็นของใครนะคะ ของใคร
นี่ห้อยหัวเลยนะของผมมาห้อยหัวเลยนะฮะ
ก็จะมองเห็นเนาะ
ห้อยหัวเลยเหรอโพธิห้อยหัว
อ่าค่ะไหนอ่ะ
อุ
มัน้ไปกับน้ำหมดแล้ว
ย
แม่คำใสเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
ใครเห็นอะไรไหมคะ
จุดธูปแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวผมซูมเอา
ใครเห็นเหมือนแม่บ้านไหมตอนนี้
เก้า
นะ
ไม่ใช่เลขเก้าเหรอน่ะ
เห็นไหมแม่คำใสดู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 
ไหนไหน
ใครเห็นเหมือนแม่บ้านนะ
ดูนี่
ดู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 ไหน
ดูใน
ตาดีได้นะ
ไหน
ถ่ายเอาหน้าจอผมก็ได้นี่แม่คำใส
คะตาดีได้ดูเอานะคะดูเอาดูเอานะคะ
อ่ะ ไหนไหน
ไม่เห็น <laughs> มันมองไม่
เนี่ย ตัวเบอเริ่ม
<laughs>
เห็น
เลย
เก้าแล้วก็
มองไม่
ตัวเบอ
สี่
เห็น
เริ่มเทิมเลย
มันเริ่มเทิมเลยเหรอ
ไหน โอ้โห เลอ
นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเด้อนี่
เดี๋ยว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 สองตัวออกมาแล้วนะคะ
เลขเก้า
อ้าวมือป้าคำใส
ไหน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 
เลขสามบ่
ตอนแรกมันเป็นเลขสาม
อ่าเห็นแต่มือป้าคำใสบ่
ไหน
นะ
ไม่ใช่เลขเก้าเหรอตัวแรกอ่ะ
นะ
ตอนแรกมันเป็นเลขสามแล้วทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไม่รู้นะ
ค่อยไปเห็นเป็นเลขห้าเลย
แต่ข้างล่างเป็นเลขสี่
ตัวนี้เนาะ
ห้าสี่
แต่ตัวที่สองเป็นเลขสี่
อ่ารู้สึกว่า
มันเป็นเหมือนเลขหนึ่งไทย
มันจะเป็น
เฮ้ยข้างข้างบน
อ่ะ
อ่าเหมือนหนัง
เริ่มจะเปลี่ยนเป็นเลขอย่างอื่นแล้ว
มันเป็นเลขหนึ่งไทยอ่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไรพอดี
เลขหนึ่งไทย
ไม่รู้ให้ให้พิจารณาเอาดูในช่องผมได้นะช่องผมชัดมากเลย
อ่ะดูเอานะคะ
โอ้
อ๋อ
แล้วแต่โชคลาภของใครของมันนะคะ
ช่องในโพธินะฮะชัดมากเลย
ว้ายจ้องป้าของใจก็ชัดเลย
ดูเอานะ
โอ้ยป้าคำใสกล้องเขาไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยชัด
นานนานนาน
นี่ไงอ่ะ
เดี๋ยวจะไปแช่น้ำไง
เจ้าลองดูนะเจ้าดูดีๆ
อยู่หน้าองค์พ่อปู่
ดูดีดี
เห็นไหม
หนึ่งสี่หนึ่งไทยอ่ะนะ
เจ้าเห็นไหม เจ้าเห็นในช่องคอยไหม
โอ้ยข่อยก็เลื่อมตาเนาะ
เดี๋ยวคอยจะซูมให้อีกอ่ะเห็นอีกไหม
เห็น
เห็นไหม
บอ
เอาแม่สิเอาในจ้องจ้องกล้องเจ้านี่ละ
บ่เห็น
มันแนมบ่เห็นมันสะท้อนแสง
เนาะ นานมันสะท้อนแสงลูก เดี๋ยวข่อยสิเอาอันนั้นละจ๊ะจ๊ะโลดละ
ไปจ้าเลยบอก
จ๊ะจ๊ะโลดละ
เอฟ ซี บอกว่าอีกไม่นานกล้องก็จะจิ้มธูป
ไม่จิ้มค่ะไม่จิ้มไม่จิ้มไม่จิ้มนะคะ
ใครเห็นอะไรไหมคะ ใครเห็นอะไรไหม
ซูมเอาซูมเอานะฮะซูม
เก้าเหรอ
อ่าพอแล้ว
เอานะฮะ
เก้าเลยนะเก้าเก้าเก้าเลยนะ
นะคะอ่า
เก้าสี่
ได้กันทุกคนแล้วเนาะ
เก้าสี่เหรอเลขสี่เหรอ
เอ
เหลืออีกตัวหนึ่งตัวที่สามยัง
เก้า
อ
ไม่ออกมา
สี่
เหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว
นึกว่าเก้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณละไมนะคะ
เพราะว่า
เก้าสี่หรือเก้าหนึ่ง
เอาแม่กำไสลองเอาเอากล้องจูดเข้าไปใน
พายุ
อันนั้นเลยเพราะว่ามันจะเห็นเลย
เก้าหนึ่งหรือเก้าสี่
คุณมอมแมมนะคะสวัสดีค่ะคุณมอมแมมเด้
ลองลองดูลองดูแม่คำใส อ่ะ
จุดไปตรงไหนลูก
อ
เอาแบบเอาเอาแบบ
เป็นเลขเก้าหนึ่งหรือเก้า
เลน
จะติด
สี่
กล้องแบบแตะลง
เลย
สี่เหรอ
ไปตรงตรงทูบนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไฟจะไหม้นะ
อ่า
ไม่ไม่หรอกมันจะได้เห็น
เนี่ย <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
เก้าสี่
โอ้ยห้าสี่
เก้าหรือห้า
แม่เห็นเป็น
ตัวที่สามยังไม่เห็นเลยป้าคำใสเห็นแล้ว อีกไม่นานอีกไม่นานนะฮะไม่ใช่ชัดนะฮะ
ห้าสี่นะคะห้าสี่นะคะ
กล้องจะโดนทูบ
เลขห้าเหรอ เลขห้าเหรอ
เลขห้าค่อยดูนะเจ้าไปดูเลขเก้าไหน
เฮ้ยเริ่มเริ่มโผล่มาอีกแล้ว
อันแรกน่ะเหรอ
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วโผล่มาอีกตัวแล้ว
ตัวแรกนะห้า
อือหือ
เลขเก้านะต้องมีอันนั้นมันมีหางตัว
แม่คำใสเห็นเลขอะไร
ข้อ
เลขเก้า
เลข ห้าสี่
จริงเหรอเลขห้าบ่
จริง
ทำไมคอยเห็นเป็นเลขเก้า
เออคอยก็เห็นเป็นเลขเก้าเด้
เออเอาเลขเก้าก็เลขเก้าเจ้า ก็บุญใครบุญมัน
เฮ้ยเลขห้าเลขห้านายประทิตต้องมายืนอยู่ฝั่งนี้แล้วมาดูในกล้องพี่มาดูช่องเสือพา
เอาบ่
ห้าสี่
ไป
ไม่ช่องผมก็เห็น
แต่เขาไม่พูด
เลขห้าเลขห้าต้องดูฝั่งนี้
เลขห้าเลข
ต้องดู
ไหนไหนผม
ห้า
แนวนี้
ขอเอียงผมขอเอียงกล้องไปหน่อย
อ่ามันต้องดูแนวแนวหันไปทางนู้นอ่ะคือประมาณว่าเลขห้าเอียงอ่ะ
ห้าหรือเก้า
นี่เหรอ
เลขห้าตลอดเลย
นี่เหรอใช่หรือเปล่า
นี่ก็เป็นเลข
อ้าวเห็นแต่หูโพธินะคะ
ใช่ไหม
ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เหรอ
เลขห้าชัดเจนเลยค่ะ
เลขห้าเลขห้าใช่ครับไม่ใช่เลขเก้านะครับ
กาชาติเหรอวันนี้อ่ะ
เลขเก้ามันต้องมีหางนะคะเลขห้าสี่นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ พี่เสือรำขอพรให้กับ เอฟ ซี นะเสร็จแล้ว
ห้าสี่นะ
ไปนะมีรถอ่ะ
ก็จุดธูปเปิดทรัพย์นะครับ
คะห้าสี่ห้าสี่ค่ะ ห้าสี่สี่ห้าแทงไปเลย
ไปแล้วไม่ใช่
เลขไหนเลขไหนห้า
ใช่ไหม
ไปมุกดาหาร
สี่ ห้าข้างบนสี่กลางเหรอคะ
อ้าวแล้วพี่พันธุ์ไปแล้วเหรอ
แมนแมนเลขห้าชัดต้องดูแนวนอนเนาะต้องดูแนวนอนตะแคงแบบนี้นะฮะ
จ้า
อ๋อแกเพิ่งลำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีคุณ สมายเทลนะครับผมสวัสดีครับ
ดูให้เป็นจะได้ รวยรวยลูกดูให้เป็นจะได้รวยไง
ดูดูครับดูดูดูครับผมก็ ตาใครตามันนะดวงใครดวงมัน
เอาเอาจุดเข้าไปลูกโอ้ยโอ้ยไฟใหม่
เอ้าเรียบร้อยเลย
เอาเรียบร้อยเลย
โอ้ ยไฟใหม่ไฟ
โดนทูบ
ไปแล้ว
ใหม่
จิ้มเลยนะ จิ้มเลยตาใครตามันดวงใครตัวมันนะ
นะคะ อืมเอาไว้เฮ็ดอีหยังอันนี้
เฮ้ยออกมาอีกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เลี้ยงกัน
ออกมาแล้วออกมาตัวไหนออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอามาแล้วเอามาแล้ว วันนี้รวยๆเฮงๆเด้อวัน
จบเลยครับจบไปแล้วครับ
สี่ห้าสี่ห้าห้าสี่สี่ห้า
นี้รวยๆเฮง ขอให้เป็น
อย่าจิ้มนะครับเขาบอกอย่าจิ้มครับ
เก้าสี่ศูนย์ นึกว่าเป็นเลขเก้านะ
โชคลาภหมดไปแล้วครับ
เอ๊ะเลขอะไรเนาะเลขอะไรเนาะ
เป็นเลขห้าเหรอ
อ่ะเราลุ้นต่อนะฮะเราลุ้นต่อตัวที่สามยังไม่มานะครับ
เลขห้าหรือเลขเก้า
เพื่อไม่ไป
เอฟ ซีบอกเอฟ
แล้วแต่
ซี บอกเงียบๆเดี๋ยวเลขจะเคลื่อน
แล้วแต่ตาใครตามัน
เออถูกต้องเนาะเงียบ
อ๋อต้องเงียบเข้าไว้
เงียบเงียบเงียบ
ซะก่อน
เลขสามตัวหน้าองค์ปริจิตร
เขาบอกเวลาจุดธูปต้องเงียบเงียบ
วันนี้ขอ
เงียบ
รู้สึกว่าคุณจุดแล้ว
ลูก
ออกมาแล้วนะคะออกมาแล้วนะคะ
เพราะเมื่อวานเจ็ดสี่สี่เจ็ดออกฮานอยแล้ว
เหรอ
ก็เลยจุดใหม่
จุดใหม่ใช่ไหม
ครับ เมื่อวานตอนเย็นแหละพี่เสือจุดแล้วออกฮานอยแล้วนะฮะ
หกเจ็ดสี่
บอก
ก็เลยจุดใหม่นะ
ออกเจ็ดสี่ฮานอยแล้ว
เจ้าไม่สต็อปไปก่อน
สิบเอ็ด
ที่ไหนเขียน